สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องนินิล ชาแนล มาพบกับช่องนินิล ชาแนลจ้ะ มื้อนี้นินสิพามาเบิ่งอันงานอดิเรกของนินเด้อค่ะ เวลาแบบว่านินว่างๆ จั่งซี้ เวลานินอยู่ห้องซื่อๆ อยู่บ้านซื่อๆ จั่งซี้ นินเฮ็ดอิหยังนะค่ะ หลายคนก็อาจสิแบบว่าเฮ็ดแล้วก็มีเนาะ งานอดิเรกของนินที่นินอยู่ห้อง เวลาแบบว่างบ่มีอิหยังเฮ็ด หรือแบบว่า แบบเลิกงานมาบางเทื่อแบบเฮ็ดกับฮงกับข้าวให้พ่อให้แม่กินแล้ว หรืออิหยังจั่งซี้ก็ตามเนาะค่ะ เฮ็ดงานบงงานบ้านอิหยังเรียบร้อยแล้ว นินจะเฮ็ดอิหยัง นี่จ้ะ เชียบ เห็นบ่ค่ะ นี่ นี่ อันนี้เอามาเบิ่ง เอามาให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งสามดอก สามแบบ นี่ อันนี้สิเป็นเหมือนกับดอกบัวบาน นี่ นี่ นี่จ้ะ อันนี้สิเป็นดอกกุหลาบ อันนี้ก็ดอกกุหลาบอีกแบบหนึ่ง เวลานินอยู่ห้องซื่อๆ นี่แบบว่ามันก็สิเกิดการแบบ จักสิเฮ็ดหยังนั่นนะพี่น้อง อยู่ซื่อๆ ก็บ่อยากอยู่ซื่อๆ เนาะ มันก็สิแบบต้องหาแนวเฮ็ดอิหยังเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ นินก็สิมักพับริบบิ้น พับนี่นินบ่ได้ขายเลยค่ะ แต่ว่ามันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เคยเฮ็ดขายเนาะ แล้วทีนี้ก็แบบว่าเฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดบ่ทันที่จำนวนที่เขาเจ้าสั่ง คนก็สั่งมาหลายอยู่ ก็เฮ็ดบ่ทันน่ะนะ ก็เลย เออ บ่เฮ็ดดีกว่า เซาเฮ็ดขาย แล้วทีนี้ก็เลยเปลี่ยนจากการแบบเฮ็ดขายนี่ มาเฮ็ดอัน เฮ็ดร่วมบุญ เฮ็ดร่วมบุญกับคนที่เขาเจ้าสิแบบว่าสิเฮ็ดบุญ เหรียญโปรยทานนี่ ไปทางในหลายงานเลยค่ะ ไปงานบวช งานศพ งานกฐินจั่งซี้ต่างๆ เฮ็ดบุญ อิหยังก็กองหดบ่ บุญอิหยังซี้ ส่วนมากก็สิได้เฮ็ดโปรยทานในงานบวชเนาะ นี่ส่วนมากจะเห็นอยู่ในงานบวชเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ นี่ งานอันบุญกฐินก็มี ก็หลายคือกัน ส่วนมากเป็นบุญกฐิน งานบวชจั่งซี้ จะเห็นเหรียญโปรยทานแบบนี้หลาย หลาย หลายแฮง หลายแฮง แต่สำหรับนินนี่บ่ได้เฮ็ด ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดขายแล้ว นินนั่น เฮ็ดเพื่อจะไปร่วมทำบุญ คือว่าเฮาเห็นหม่องใด หรือหมู่อยู่ที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เขาเจ้าสิมีงานบวช เฮ็ดบุญจั่งซี้ สิต้องใช้เหรียญโปรยทาน นินก็จะเอาเหรียญโปรยทานนี่เด้อค่ะพี่น้อง เอาเหรียญโปรยทานนี่ไปร่วมบุญกับเขาเจ้า บ่ได้ขายเด้อค่ะ มื้อก่อนนี่ขาย แต่ว่า ณ ตอนนี้บ่ได้ขายค่ะ คือหม่องใดมีเฮ็ดบุญ มีการเฮ็ดบุญ ร่วมบุญ ฮ่วมบุญ นินก็สิเอาเหรียญโปรยทานนี่ค่ะ ไปร่วมบุญ ฮ่วมบุญกับเขาเจ้าเนาะ แถวอันคนอีสานบ้านนินนะ เขาเจ้าก็สิเอิ้นว่าเอาไปฮ่วมบุญนำเพิ่นเด้อ อิหยังจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยเฮ็ด แล้วนินเป็นคนที่มักเฮ็ดแบบว่า เรื่องแบบประดิษฐ์ประดอยจั่งซี้ สิเป็นคนมักเฮ็ดนะคะ เป็นคนมักเฮ็ด มักเฮ็ด แล้วมื้อนี้นินสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า นี่ล่ะ เวลานินอยู่ห้องนี่ บ่ได้อัดคลิป นินเฮ็ดอิหยังซี้นะ นินก็เฮ็ดอันเหรียญโปรยทาน อันที่เห็นอยู่นี่ มันก็สิมีสีเขียวหลายแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ทุกอย่างเป็นสีเขียวเนาะ โต๊ะก็เขียว ผ้าก็เขียว นินเป็นคนมักสีเขียวค่ะ สีเขียว อันริบบิ้นนี่ก็สิมีแต่สีเขียวเด้พี่น้อง สิมีแต่สีเขียว นินใส่ริบบิ้นอันตราระฆังเลยค่ะ อันอื่นนินบ่ค่อยใส่ ตราระฆังเบอร์ 2 ค่ะ อันนี้นินใส่ นินเฮ็ดริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 นี่ค่ะ นี่ นี่ ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยนะคะ ในการเฮ็ดเนาะ อุปกรณ์ก็สิมีริบบิ้นจ้ะ นินใส่อัน เห็นบ่ เห็นริบบิ้นบ่คะ เห็นบ่ เห็นริบบิ้นบ่คะ <laughs> พี่น้องค่ะ นินก็ใส่ริบบิ้นยี่ห้อนี้ ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 จ้ะ ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 นินมักใส่ยี่ห้อนี้เนาะ เริ่มเฮ็ดเทื่อแรกนินก็ใส่ยี่ห้อนี้เลยเด้อพี่น้อง แล้วก็ติดใจ บ่เคยไปใส่ยี่ห้ออื่นเลย ใส่ยี่ห้อนี้แล้วก็ติดใจยี่ห้อนี้ค่ะ แล้วก็กรรไกรจ้ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เหรียญค่ะพี่น้อง เหรียญบาท เหรียญ 5 เหรียญ 10 เหรียญ 2 บาทก็ว่าไปเนาะ หรือไผสิใส่เป็นแบงค์ 20 ก็ได้เด้อค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ริบบิ้น ริบบิ้นนี่คือนินน่ะ ได้ตัดไว้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ริบบิ้นนี่ ริบบิ้นนี่นินได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว นินสิตัดริบบิ้นฝั่งหนึ่ง จะเป็นฝั่งที่ เดี๋ยวเด้อ นินขออนุญาตแทกก่อนนะคะ แทก ภาษาอีสานแทกค่ะ ภาษากลางคือวัดค่ะ วัดขนาดค่ะ วัดขนาดจ้า พี่น้อง นี่ค่ะ วัดขนาดแล้ว นินสิตัดริบบิ้นแบบนี้เด้อค่ะ แล้วแต่ความชอบความสะดวกความหยัง นินสิตัดริบบิ้นแบบนี้ ข้างหนึ่งยาว ข้างหนึ่งสั้นจ้ะ ข้างหนึ่งยาว ข้างหนึ่งสั้นเนาะ เอาข้างยาวเข้าหาเฮา บ่ได้มาสอนเฮ็ดเด้พี่น้อง แต่ว่าสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ซื่อๆ ว่างานอดิเรกของนินนี่ นินเฮ็ดอีหยังเนาะ แบบว่า งานอดิเรกซั้นเด้ งานอดิเรกพุ้นแหล้ว แบบว่าอยู่บ้านซื่อๆ นะพี่น้อง จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะ แต่ละมื้อแบบว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้ว หรือว่าหลังเลิกงานแล้วจั่งซี้นะ นินก็จะนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดนี่ล่ะค่ะ พับเหรียญโปรยทาน พับเหรียญโปรยทานของนินนี่คือว่านินบ่ได้เอาไปจำหน่ายเด้อ บ่ได้เฮ็ดเพื่อที่จำหน่ายเด้อค่ะ นินเฮ็ดเพื่อที่จะไปร่วมทำบุญ มีแบบหม่องเฮ็ดบุญอยู่ไสจั่งซี้ นินก็สิไปร่วมทำบุญ เฮ็ดบุญเหรียญโปรยทานนี่สิไปเฮ็ดบุญก็คือเอาไปงานบวช งานบุญกฐิน งานกองหด เอาไว้ถ้าโปรยทานค่ะ หรืออีกงานหนึ่งก็คืองานศพ งานขาวดำนั่นนะ แต่ส่วนมากไปงานบวชล่ะค่ะ งานบวชกับงานบุญกฐินค่ะ เฮ็ดงานบุญกฐินจั่งซี้ นินสิมักเอาไปร่วมนั่นนะ สิไปร่วมบุญนำเพิ่นจั่งซี้นะคะ พี่น้อง บ่ได้จำหน่ายเด้อ ราคา พี่น้องผู้คนที่ติดตามนินเนาะ ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้แล้ว ไผอยากจะให้นินนั่นร่วมทำบุญนำ สิเฮ็ดบุญนำ มีงานบวช งานบวช สิเฮ็ดบุญนั่นกองหด สิเฮ็ดบุญกฐินจั่งซี้ บอกนินมาได้เด้อค่ะ บอกนินมาได้ นินสิได้ร่วมทำบุญนำเนาะค่ะ ร่วมทำบุญนำ สิได้เฮ็ด เอาไปร่วมบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง มาต่อ คลิปนี้คือนินบ่ได้มาเฮ็ดวิธีอันเฮ็ด วิธีทำให้เบิ่งนะคะ นินแค่มาบอกว่า มาให้เบิ่งว่าเวลาว่าง เวลาว่างที่นินอยู่ห้องหลังเลิก หรือว่าหลังเลิกงานนินเฮ็ดอิหยังเนาะ นินก็จะเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ พับเหรียญโปรยทาน พับเหรียญโปรยทาน แบบว่าร่วมทำบุญกับเขาเจ้าที่เพิ่นจะเฮ็ดอันบุญเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดบุญจั่งซี้เนาะ งานบุญบวช งานกฐิน งานกองหดจั่งซี้นะคะ นินก็สิเอาไปร่วมบุญนำเพิ่นเนาะ หรือพี่น้องคนใดที่เขามาเบิ่งในคลิปของนินแล้วนี่ ไผอยากให้นินร่วม อนุโมทนาบุญนำนี่ นี่อยากเอาเหรียญโปรยทานนำนินนี่ไปเฮ็ดบุญนี่ ทักในคอมเมนต์มาได้เลยเด้อค่ะ หรือว่าพี่น้องสิเข้าไปเป็นเพื่อนกับนินในเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กของนินกะนินิลคือกันค่ะ NI เว้นวรรค NIL เด้อค่ะ เข้าไปกดเพิ่มเพื่อนได้เด้อค่ะ ผู้ใดที่อยากจะแบบว่าให้นินไป พี่สิเฮ็ดบุญเด้อ น้องสิเฮ็ดบุญเด้อ ว่าซั่นเนาะ เอาเหรียญโปรยทานมาร่วมบุญนำกันเด้อล่ะ จั่งซี้ มันเอาเหรียญโปรยทานมาร่วมบุญนำกันเด้อเอื้อย จั่งซี้นะ กะติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะ ติดต่อนินเข้ามาได้เนาะ อันนี้นินจะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เด้อว่าอันนี้ล่ะ เวลาอยู่ห้องเฮ็ดหยัง อยู่ห้องอยู่ซื่อๆ นินเฮ็ดหยังน้อ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดงานน่ะนะ โควิดหว่างหั้นนี่ก็เฮ็ดอันนี้เด้พี่น้อง โควิดหว่างหั้นนี่ก็เฮ็ดอันนี้เด้ พับเหรียญโปรยทาน พับเหรียญโปรยทานค่ะ มันเป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคนเนาะ มันก็ชอบบ่คือกัน มักบ่คือกันน่ะเนาะ พี่น้องเนาะ ความชอบความมักของแต่ละคนมันก็บ่คือกันล่ะ อันนี้นินสิเฮ็ดดอกอันนี้เด้อค่ะ ดอกนี้ค่ะ นินจะเฮ็ดดอกนี้ นี่ ดอกนี้ เพิ่นเอิ้นว่าดอกหยังดอก นินก็เอิ้นดอกบัว จักเพิ่นพาเอิ้นว่าดอกหยัง นินก็เอิ้นว่าดอกบัว ดอกบัวซั่นเนาะ จักเพิ่นพาเอิ้นดอกหยัง ก็เอิ้นดอกบัวโลด มันคือดอกบัวก็ว่าดอกบัว เดี๋ยวนินจะมาต่อ นี่ค่ะ แป๊บหนึ่ง หาสีจะมาต่อก่อน สักครู่นะคะ เอาสี นี่เอาสีเขียวดอก เอ๊ะ เขียวไหนดีนะ ค่ะพี่น้อง นี่ต่อสีแล้วเด้อ ต่อสีแล้ว ต่อสีแล้ว เพื่อจะเฮ็ดกลีบข้างนอกแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดกลีบดอกบัว กลีบบัวบานข้างนอกก่อน กลีบบัวบานข้างนอก อย่าลืมนะคะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากให้นินเฮ็ดเหรียญโปรยทานให้ หรือว่าอยากให้ร่วมบุญนำกันเนาะ กะทักเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ ทักมาในคอมเมนต์ หรือจะแอดไปที่เฟซบุ๊กนินก็ได้ เฟซบุ๊กนินก็คือกัน เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เฟซบุ๊กเขียนว่านินินก็ NI เว้นวรรคค่ะ NIL แอดเข้าไปค่ะ แอดเข้าไปแล้วก็ทักไปบอกนินว่าสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกะบอกนินได้ค่ะ เดี๋ยวจะได้ร่วมบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ร่วมบุญเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแป๊บเดียวเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบว่าชินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แบบว่าคราวเดียวน่ะนะ เฮ็ดคราวเดียว เฮ็ดแป๊บเดียว มันก็แล้ว มันก็ได้จั่งซี้นะค่ะ ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดงามหรือหยังดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นอันความชอบเนาะ มันเป็นความชอบของเฮา มันเป็นความมักของเฮาที่ว่ามักเฮ็ดจั่งซี้เนาะ มักเฮ็ดพวกงานอันประดิษฐ์ประดอย งานฝีหมอกฝีมืออิหยังจั่งซี้นะ เฮามักเฮ็ดนะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยแบบ เอามาเฮ็ดดีกว่าจั่งซี้นะ อันนี้ขอย้ำเด้อค่ะว่านินบ่ได้ขายเด้อค่ะ ที่เฮ็ดนี่เพื่อการเฮ็ดบุญ หม่องใดมีการเฮ็ดบุญจั่งซี้ นินก็สิเอาไปร่วมบุญกับเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดเพื่อจำหน่ายเด้อค่ะ ทำเพื่อความสุขทางใจนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดเพื่อความสุขทางใจของเฮาที่ได้เฮ็ดไป ค่ะพี่น้อง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ตัด ตัดตกแต่งให้สวยงาม ตามใจชอบเฮานี่ล่ะ เฮามักแบบจั่งใดก็ตัดโลด ค่ะพี่น้อง แล้วล่ะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดอกบัว เห็นบ่คะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นินก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนั่นล่ะพี่น้อง ให้นินเนี่ยนะคะ เพื่อให้นินมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ คืองานอดิเรกเนาะ หรือว่าเวลาว่างๆ เฮ็ดอิหยังซี้นะ ก็นี่แหละค่ะ พับเหรียญโปรยทานนี่แหละค่ะ พับเหรียญโปรยทาน ไม่ได้จำหน่ายนะคะ ขอย้ำว่าไม่ได้จำหน่ายค่ะ เฮ็ดเพื่อจะร่วมบุญกับพี่กับน้องทุกๆ คนนะคะ ที่อยากจะให้นินนั่นร่วมบุญนำเนาะ นี่ทักเข้ามาได้เด้อค่ะ ตามที่นินบอกไปในคลิปนั่นล่ะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นินก็ขอขอบ พระคุณทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ให้นิน กดติดตาม เข้ามาคอมเมนต์เด้อค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้นินได้ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้นินขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ